ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับการตอบข้อหารือเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ โดยประเด็นข้อหารือเนี่ยเทศบาลเมืองพิมลราชจังหวัดนนทบุรีได้มีข้อหารือเกี่ยวกับเรื่องของการรับชำระภาษีซึ่งค่าภาษีเนี่ยจำนวนเงินเป็นเศษสตางค์นะครับจะสามารถปัดทิ้งได้หรือไม่และถ้าไม่มีการปัดเศษสตางค์ทิ้งจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรในเรื่องของการบันทึกบัญชีหรือเรื่องการชำระเงินนะครับ โดยในรายละเอียดเนี่ยนะครับ การรับชำระภาษีนะครับณสำนักงานของเทศบาลเมืองพิมลราชด้วยเงินสด นะครับซึ่งจะเกิดส่วนต่างเป็นสตางค์ที่ได้ได้รับชำระนะครับเช่นค่าภาษีเนี่ยหนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบสตางค์หนึ่งร้อยบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ ทีนี้ผู้เสียภาษีเนี่ยชำระด้วยเงินสดเป็นเงินหนึ่งร้อยหนึ่งบาท เทศบาลเมืองพิมลราชจะต้องทอนเงินด้วยเหรียญห้าสิบสตางค์ส่งผลให้เกิดส่วนต่างเงิน ยี่สิบสตางค์กรณีเช่นนี้เนี่ย เทศบาลเมืองพิมลราชสามารถจะปัดเศษสตางค์ได้หรือไม่ก็คือปัดทิ้งนะครับ หากในกรณีที่ไม่ปัดเศษสตางค์เนี่ยจะมีวิธีการในการถอนเงินสดด้วยธนบัตรและเหรียญกับการบันทึกบัญชีรายรับอย่างไรนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดนนทบุรีเนี่ยได้มีการประชุมกันในครั้งครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพิจารณาให้คำปรึกษาแนะนำกับเทศบาลโดย ตามข้อหารือในกรณีนี้นะครับเมื่อพิจารณาตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคำแนะนำเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้วเนี่ยเห็นว่าไม่ได้มีการกำหนดในเรื่องของการปัดเศษสตางค์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงควรให้เทศบาลเมืองพิมลราชเนี่ยจัดเก็บภาษีตามจำนวนเงินค่าภาษีตามที่เกิดขึ้นจริงนะครับ พร้อมกับแนะนำด้วยนะครับว่าให้แนะนำผู้เสียภาษีถึงวิธีการชำระในหน่วยสตางค์เนี่ยโดยชำระผ่านธนาคารหรือโอนผ่านตัวกลางในระบบการเงินนะครับเพื่อจะสามารถโอนเงินในจำนวนดังกล่าวได้นะครับเพราะฉะนั้น ในการตอบข้อหารือของคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็ได้มีความเห็นว่าไม่สามารถจะปัดเศษตรงนี้ได้นะครับจะต้องชำระตามจำนวนเพราะว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดไว้ในเรื่องนี้นะครับ และกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้มีหนังสือตอบข้อหารือในเรื่องนี้นะครับเป็นหนังสือที่มทศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสาม ทับหกแปดห้าสอง ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่า กระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาในประเด็นนี้แล้วนะครับเห็นด้วยกับคำปรึกษาหรือคำแนะนำของคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับ ในประเด็นนี้ก็คือการปัดเศษสตางค์จำนวนเงินค่าภาษีคณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในคราวประชุมครั้งที่หนึ่งทับครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีคำปรึกษาหรือคำแนะนำไว้แล้วว่าไม่ควรปัดเศษสตางค์โดยให้จัดเก็บตามจำนวนเงินค่าภาษีที่คำนวณได้นะครับเนื่องจากว่าพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยไม่ได้ให้อำนาจไว้นะครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถจะปัดเศษสตางค์ได้นะครับจะต้องชำระตามจำนวนนะครับตรงนี้เนี่ยในส่วนของคณะกรรมการวินิจฉัย ภาษีที่ดินประจำจังหวัดนนทบุรีก็ได้แนะนำนะครับว่าให้เทศบาลเมืองพิมลราชเนี่ยแนะนำผู้เสียภาษีนะครับว่าให้ ให้ชำระเงินโดยใช้บัญชีของธนาคารนะครับตรงนี้ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการชำระภาษีในเรื่องของเศษสตางค์ได้นะครับ